สว่านแบต THEBOSS หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า โวลต์ แบตอึด ถึก ทน พร้อมชนทุกสารพัดงานช่าง ถ้าสว่านแบตที่คุณกำลังใช้อยู่ แบตหมดไว ใช้งานได้ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง แบตก็หมด ทั้งที่งานยังไม่เสร็จ ทำให้งานต้องล่าช้า ไม่ทันใจ และจะทนต่อไปทำไมล่ะ เราขอแนะนำสว่านแบต THEBOSS หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า โวลต์ ที่มาพร้อมขุมกำลังแบตลิเธียมไอออนมากกว่า สี่หมื่น มิลลิแอมป์จบปัญหาแบตหมดไว ไม่ต้องเสียเวลาชาร์จบ่อยๆ เพราะแบตหนึ่งก้อนของสว่านแบต THEBOSS หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า โวลต์ อยู่ได้นาน สามถึงสี่ ชั่วโมง มาพร้อมฟังก์ชันครบ สาม ระบบขัน เจาะ เจาะกระแทก ลุยได้ทุกงาน แถมใช้ได้นานกว่ารุ่นอื่นๆ มีสวิตช์ปรับรอบแรงหมุน สอง ระดับ ระดับที่ หนึ่ง ศูนย์ถึงสี่ร้อยห้าสิบ รอบต่อนาที ระดับที่ สอง ศูนย์ถึงหนึ่งพันห้าร้อย รอบต่อนาที และสามารถปรับ torque ได้ถึง สิบแปด ระดับ มีไฟ แอล อี ดี ส่องสว่างเวลาทำงาน และมีไฟบอกระดับแบตเตอรี่เขียวเหลืองแดง หัวจับดอกสว่านแบบ keyless เปลี่ยนดอกสว่านได้ โดยไม่ต้องใช้ดอกจำปาขัน ปรับให้หมุนได้ทั้งซ้ายและขวา อยู่ตรงกลางจะทำการล็อกหัวสว่าน มีที่วัดระดับน้ำมาพร้อมในตัว เพื่อให้งานของคุณเนียบมากยิ่งขึ้น พิเศษสั่งซื้อตอนนี้ รับของแถมไปเลยแบบไม่อั้นกว่า สามสิบ ชิ้น แบตลิเธียมไอออน หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า โวลต์ สี่หมื่น มิลลิแอมป์สองก้อน ที่ชาร์จแบตแบบ fast charge หนึ่ง เครื่อง ไขควงข้างสว่าน สอง ชิ้น กระดูกงู หนึ่ง ชิ้น ดอกเจาะเหล็ก สาม ชิ้น ดอกเจาะไม้ สาม ชิ้น ลูกบล็อก เก้า ชิ้น เบอร์ ห้า ถึงเบอร์ สิบสาม พร้อมหัวยึด ดอกขันสกรู หก ดอก และกระเป๋าสำหรับพกพา เกรดมาตรฐาน พร้อมให้คุณไปลุยในทุกๆงาน ตัวเดียวจบ ถ้าดูมาถึงตรงนี้ คุณคือผู้โชคดี รับส่วนลดพิเศษเพิ่มไปเลย หกร้อย บาท สว่านแบต THEBOSS หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า โวลต์ จากราคาปกติ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท รับไปเลยในราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาท เท่านั้น พร้อมบริการจัดส่งฟรี เก็บเงินปลายทาง รีบสั่งซื้อตอนนี้ เพราะสินค้ามีจำนวนจำกัด สนใจสั่งซื้อสินค้า แจ้งใต้โพสต์หรือทักข้อความไปในเพจได้เลย